ถึงจุด ถึงจุดไฮไลท์ของวัดนะครับ เป็น เป็นถ้ำพญานาคนะเปรี้ยว อี พี นี้แม่ต้องได้เห็นนะ แม่ห้ามใช่ไหมว่าห้ามห้ามขับรถมอเตอร์ไซค์ใช่ป่ะ
ต้องขับรถไกล
เออเนี่ยครับแม่ของ
ผมมาทำงานอยู่นี่ตั้งแต่อยู่อนุบาล
อืมดูไอ้นู่นมันจบอนุบาลมาตั้งนานแล้วมันยังเล่นอยู่แบบนั้นเลยเลยพี่
แต่แต่ก็คิดถึงตอนอยู่อนุบาล
เราเดินทองเราไปวัดอะไรนะ
วัดวัดมณีวงศ์
วัด มณีวงศ์ อยู่จังหวัดอะไรนะ
นครปฐมนะ
ฮะ ไอ้เปี้ยว มึงจะมาถึงรังสิตนครนายก
นครนายก
ปทุมธานีนี่กลับไป ไปนี่อีกเหรอเนี่ย
มึงอย่ามาใกล้กูผมไม่ได้น้องกูละ
สวัสดีครับ สวัสดีกับวิจัยฝุ่นไบเกอร์นะครับ อี พี นี้เราจะพาไป one day trip นะครับ สักทริปหนึ่งนะครับ ก็จังหวัดใกล้เคียงกรุงเทพครับ ก็จะไปจังหวัดปทุมธานีนะครับ นครนายกนะ อี พี นี้จะเก็บสองจังหวัดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคอนเซปต์วันนี้เนี่ยอยากจะแบบไปเที่ยวแบบชิลๆนะ หาของกินอร่อยๆ หาคาเฟ่ดีๆ แวะถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ไปหาที่เซลฟี่ อาจจะไปเล่นเขื่อนเก็บน้ำชลประทานด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูแผนวันนี้กันว่าแผนหลายอย่างเลยที่อยากที่จะไปเที่ยวนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะมีที่ไหนน่าท่องเที่ยวบ้างนะครับ มีสถานที่ดีๆที่ไหนแนวน่าแวะบ้าง เผื่อว่าครั้งหน้าเนี่ยจะมีโอกาสได้มาแคมปิ้งนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีที่ไหนน่าเที่ยวกันบ้าง ก็แวะที่แรกนะครับก๋วยเตี๋ยวเต็มตีนนะครับ จังหวัดปทุมธานีของพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามีอะไรน่าทานบ้าง เดี๋ยวขอยกจอดรถก่อนนะ
เออเอาเลื่อนไหมลืมบอก
มาถึง
มึงจะไม่กิน
เนาะ
เตี๋ยวเต็มตีนแล้วนะครับ เรามาหยุดพักกันที่เตี๋ยวเต็มตีนนะ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์กำลังอัดอัดคลิปนะ
มากิน
เออมาคนดัง
ยูทูบเบอร์กำลังอัด
เดี๋ยวเราไปกินกันนะ ตัวแรงสองคน
ตัวแรง
อันนี้ตัวแรงทั้งทางเลย โอ้โห บิดหน้าตั้งเลย อันนี้อนาคตดูคติไทยแลนด์นะครับ อันนี้
เอาตังค์จากไหน
เอเดี๋ยวเราไปกินกันนะครับ อร่อยไหมครับ เป็นไงบ้างรสชาติ อร่อย ผมจะคำล่ำลือไหม
อร่อยมาก กำลังจะกินไก่ทอด
เปรี้ยวอย่าลืมส่ง อี พี นี้ไปให้คุณแม่ดูนะ หลังละ
พี่ตัดเมื่อไหร่ <laughs> มันอยู่ที่พี่ตัดเมื่อไหร่
อีกประมาณ
สามเดือนนะ
วิดีเออวิดีโอค้างอยู่ใน GoPro ประมาณ ประมาณหกเจ็ดจังหวัดแล้วตอนนี้
เออ
เป็นไงบ้างครับ อร่อยไหม
โอ้
อร่อยค่ะ
พี่ลองกินเลย
เปื่อยสุดๆเปื่อยเวอร์
เปื่อยเลย ร้อนนะ
ร้อนร้อนอ่ะดีพี่
โอเคครับก็ตอนนี้ก็
อย่างมากไปถ่ายรูปบนสันเขื่อนนั่นแหละถ่ายรูปรถมอเตอร์ไซค์บนสันเขื่อน
ทานข้าวเสร็จกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปวัดอะไรนะ
วัดวัดมณีวงศ์
วัด มณีวงศ์
อ่าวัดมณีวงศ์เดี๋ยวเราเดินทางอีกประมาณหกสิบกิโลประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ อยู่จังหวัดไหนนะ
นครปฐมนะ
ฮะ ไอเปี้ยว มึงจะไป นี่ มาถึงรังสิตนครนายก
นครนายก
ปทุมธานีนี่ไป ไปนี่อีกเหรอเนี่ย
มึงอย่ามาใกล้กูมึงไม่ได้น้องกูละ มึงอยู่ขนาดนี้มึงบอกไปแล้วก็มัน บ้าเลยมึงพูด
โอเค เดี๋ยวเดินทางกันต่ออีกประมาณหกสิบโลประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวไปวัดมณีวงศ์นะครับ เจอกันเดินทางต่อไป
ไอ้ห่าแล้วกูต้องย้อนกลับไปนครปฐม
ไป เดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อนะครับ เตรียมระวังขวา แม่งหนักมาก ถึงจุด ถึงจุดไฮไลท์ของวัดนะครับ เป็น เป็นถ้ำพญานาคนะ
นะคะ เข้าไปด้านในเลยค่ะ ตรงนี้จะได้มีพื้นที่นั่งสักการะนะคะ เว้นพื้นที่ให้เขานั่งสักการะกันด้วยนะคะ ท่านใดไม่ได้ไหว้องค์หลวงย่านะคะเลี้ยวซ้ายเข้าไปด้านในเลยค่ะ
แล้วก็แวะทำบุญ ที่วัด มณีวงศ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปที่ เขื่อนเก็บน้ำชลประการนะครับ เดินทางกันต่ออีกประมาณครึ่งชั่วโมง อืม ตอนนี้ครับ อยู่เขื่อนชลประการเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว
เป็นไงบ้าง
เขินนะดิ
สนุกไหม
พูดไม่ออกแล้วกูร้อน
สนุกมากเลย
เปรี้ยว อี พี นี้แม่เองต้องได้เห็นนะ
แต่ผมว่าแม่ผมด่าหนีเที่ยว
เขาจะได้รู้ว่าเอง เขาจะได้รู้ว่าเองอ่ะขับรถมาไกลขนาดไหนแล้วก็หนีเที่ยวขนาดไหน แม่ห้ามใช่ไหมว่าห้ามขับห้ามขับรถมอเตอร์ไซค์ใช่ปะ
ต้องขับรถไกล
เออเนี่ยครับแม่
สองร้อยกว่าโล
ไอเปรี้ยวไอเปรี้ยว ไอเปรี้ยวไอเปรี้ยวขับรถหนีมาไกลด้วยครับแม่นครนายกแล้วก็
คนคนละจังหวัดอ่ะ
คนละจังหวัดนครนายกปทุมธานีครับแม่ ไงก็ฝากด้วยนะครับนี่
ที่สุดท้าย
นี่เดี๋ยวแม่จะเห็นว่ามันไม่ได้เอารถมาจริงนี่ครับคือรถมันจริงๆครับแม่
แต่ถนนดีมากชอบนะ
เดี๋ยวเรา
ถนนใหม่
ไปไปไปภูตะลึงคาเฟ่ภูตะลึงที่สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ เราไม่จอดนี่วะ หาที่ร่มๆจอดเลย ตอนนี้ก็มาอยู่ที่คาเฟ่ภูตะลึงแล้วนะครับ บรรยากาศดีมาก ถึงแม้แดดร้อนอากาศก็ดีนะครับ <laughs> อ๋อสวยสวย นี่
อากาศแดด อากาศแดดไม่ได้ร้อนธรรมดา ร้อนจนไหม้
อันนี้เราจะไปไหน ตอนนี้ก็อยู่ที่คาเฟ่ภูตะลึงนะครับ จังหวัดนครนายก บรรยากาศก็ค่อนข้างโอเคเลยคนคนก็พอมานะ แต่ว่าน้ำนี่อร่อยมากสตรอเบอรี่ บรรยากาศดีมาก เปรี้ยว เดี๋ยวต้องไปถ่ายให้แม่ดูอีกที่ทีนี้อยากให้แม่ลืออย่าลืมให้แม่ดูนะ
แม่อยากดูแล้ว
โอเคครับก็
ขาจุ่มน้ำ
จบภูตะลึงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาข้าวเย็นทานกันนะครับดีเราไปทานที่ไหนกันนะ ไปครัวป่ามะขามนะครับติดริมน้ำนะ เราเดินทางกันต่อครับ go เราเดินทางกันต่อนะครับก็ ถือว่าที่นี่เป็นจุดเช็คอินจังหวัดนครนายกที่ดีมากแห่งหนึ่งนะครับก็ สวยครับคุ้มค่าเลยที่มา ไว้มีโอกาสจะมาเที่ยวใหม่ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็อยู่ ครัวป่ามะขามแล้วนะครับ หาที่นั่งในน้ำนะ
ลงได้วะมันมีทางลงป่ะพี่ ยังไงเขาไม่เก็บอะไรเลย
น้ำมันเชี่ยวเกินไปเปล่า
เขาไม่เก็บอะไรเลยพี่
ดูดีๆอ่ะ นู่นๆขอสุดนู่นเลยได้ปะ เออนั่นแหละ มานี่มานี่นู่นนี่ตัวนี้เลย นี่ตัวนี้ดีสุด
อันนี้ใช่ไหมที่พี่
ใช่อันนี้แหละโต๊ะที่ห้าสิบ ว้าว
ห้าสิบอะ
ใช่ตัวนี้แหละ
ไหวเหรอถ้ามันหลุดใช่ไหม
เดี๋ยวกูขอกินน้ำก่อน เฮ้ยไหวเปรี้ยว เรามาถึงก็ต้องเล่นให้เต็มที่
ขอโทษนะครับ
ครับ
อันนี้พี่ขี่รถมาไกลไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
กรุงเทพครับพี่
อ๋อ
กรุงเทพ
อือฮึ
ประมาณร้อยกว่าโล
อ๋อ
เพื่อมาแช่ขาที่นี่
เพื่อมาแช่ขาที่นี่โดยเฉพาะ
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครั้งแรก
ใช่
ครั้งแรกค่ะ
เปิดซิงเลย
ครั้งแรกก็แห้งเลย
ผมกลัวจมไงถ้าลงอ่ะ
โอ้โหพี่น้ำน้ำแค่เนี้ยกลัวจมอ่ะ ผมเลยเชื่อพี่เลย ถ้าเป็นผมผมโดดเลยอะ
ถ้าโดดก็ตายเลยนะ
เราก็ตายมีแต่หินนะครับ
มีแต่หิน
<laughs> ใช่มันแข็ง
ใช่ แล้วปกติเล่นน้ำที่นี่บ่อยไหมครับ
อะไรนะครับ
พี่เล่นน้ำที่นี่บ่อยไหม
ก็บ่อยครับเพราะว่าผมเป็นหลานก็ผมมา
อ๋อไปหลาน บ่อยเลยปกติมันน้ำมันขึ้นสูงสุด ขึ้นสูงประมาณไหน
ถ้าน้ำท่วมถึงก็ถึงน้ำมนต์นู่น
อ๋อมันสูงถึงข้างบนเลยเหรอ
ครับผมอยู่นี่ตั้งแต่ อยู่อนุบาลแล้วครับ
อ้าวแล้วไอ้ตัวพวกนี้ไม่ลอยหมดเลยเหรอ
เก็บขึ้นข้างบนหมด
อ๋อเก็บหมด
มันมาช่วงตีสองอะพี่
อ๋ออ๋อเดี๋ยวก็เก็บแล้ว
ตีหนึ่งตีสองก็
เดี๋ยวก็เก็บแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่เก็บครับเพราะว่ามันน้ำไม่ได้มาแล้ว
มันไม่ใช่
อ๋อ
มันยังไม่หน้าฝนไงต้องเก็บหน้าฝนอย่างเดียว
อ๋อปกติน้ำมันจะแรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
เพราะว่าหน้าฝนมันนั่นนี่ <laughs> น่ากลัว
ใช่ใช่ใช่
มันมาตอนไหนเราก็ไม่รู้ไงครับ
ครับมันเป็นน้ำธรรมชาติหรือน้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนครับ
อันนี้มันเป็นน้ำธรรมชาติครับพี่
น้ำมาจากน้ำตกวังตะไคร้
โอเคครับ
ค่ะของค่ะ
เอาครับ
ผมมาทำงานอยู่นี่ตั้งแต่อยู่อนุบาล
อ๋อ
อืม
เพราะว่าผมเพิ่งได้กลับมาครับเพราะว่าเพิ่งไปบวชได้หนึ่งพรรษากลับมา
อ๋อค่ะ
ดูไอ้นู่นมันจบอนุบาลมาตั้งนานแล้วมันยังเล่นอยู่แบบนั้นเลยเลยพี่ดูดิ
เออแต่แต่ก็คิดถึงตอนอยู่อนุบาลเหมือนกันนะพี่
ใช่ใช่
มาเล่นกับเพื่อนตรงเนี้ยครับ
แต่ของพี่อยู่ไกลของพี่จะจะไปไกลกว่านี้ใช่ไหมไอ้นี่มันไม่ไม่กล้าไปไกลไง
<laughs> นี่ใครก่อน
นั่นนี่ก็สั่งอาหารมาสามสี่อย่างนะครับ ที่ครัวมะขาม
อันนี้ดูน่ากินว่ะมีราคาทุกอันเลยแปะแล้วแปะ
เรา ทุกคน เราจะปิด อี พี นี้ ไปพร้อมๆกันนะครับ
กับขัวป่ามะขาม
กับครัวป่ามะขาม
เราไม่ขี่กลับเลย
อ๋อพี่กลับโอเคแต่ว่าพี่ไม่ได้อัดไงเปรี้ยว
อ๋อขี่กลับแม่คือไม่อ่านแล้วอ่ะ
ไม่อัดแล้วเหลือแล้ว
ถือว่าปิดคลิปแล้วไงปิดคลิปแล้ว
ก็เดี๋ยวในส่วนที่เบี้ยวสะบัดเดี๋ยวพี่จะส่งให้ทางบ้านเปรี้ยว โอเคนะ
เออก็ดีเขาจะได้รู้ซะบ้างว่ารถอะผมบอกเขาว่ารถไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว
เขาก็ไม่
คือช่องดูรถไง ระบายครอบครัวไอ้เปรี้ยว